มาเยี่ยมชมดูครับบรรยากาศการเก็บ ปีนี้โอ้โหสุดยอดมาก นะครับ เป็นไงบ้างครับพี่นภัสสร บรรยากาศปีนี้ที่เรา พื้นที่ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับตอนนี้ประมาณกี่ไร่ครับพื้นที่คทชตรงนี้
ในก็2 ไร่ 2 งานครับโดยประมาณ
พื้นที่ตรงนี้ปลูกอะไรครับตอนนี้
ครับ
ตอนนี้โลละ5 บาท โอ้นี่ขนาดพริกราคา อาจจะไม่พุ่งเหมือนช่วงต้นปีเนาะ แล้วถ้าเกิดพุ่งอีกกิโลเท่าไหร่ครับ7 บาทแต่ว่าพออยู่ได้เรามาที่นะครับสหกรณ์การเกษตรประดู่สโนพัฒนาจำกัดนะครับในพื้นที่คทชของอำเภอสำโรงทาบนะครับวันนี้ก็เป็น แปลง จากการส่งเสริมอาชีพในหลายๆภาคส่วนเลยนะครับวันนี้ เราจะมาดูกันนะครับว่าพี่น้องสมาชิก ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการคทช จะเป็นยังไงนะครับไปติดตามกันดูครับ เรามาอยู่กับนะครับสมาชิกสหกรณ์การเกษตรประดู่สโนพัฒนาจำกัดนะครับที่ได้รับ สิทธิในการเข้าทำประโยชน์ตรงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้ทางบ้านรู้จักหน่อยครับ
ฉันนางสาวนภัสสรชูกำแพง เป็นสมาชิกสหกรณ์ประดูสโนพัฒนาจำกัดนะ
ครับผมไม่ทราบว่าพี่ได้รับสิทธิประโยชน์กี่ไร่ครับผม
ประมาณ10 กว่าไร่ค่ะ
แล้วพื้นที่10 กว่าไร่ตรงนี้ทำประโยชน์ตรงไหนบ้างครับผมหรือว่าทำประโยชน์อะไรบ้างครับ
ปลูกพริกสัก3 ไร่แล้วก็ยางพาราสัก5 ไร่แล้วก็ปลูกข้าวแล้วก็ปลูกหญ้าให้วัว
เรียกได้ว่าครบวงจรเลยแล้วตรงนี้เรามาอยู่ที่แปลงอะไรครับคุณพี่นภัสสรครับ
โนนทราย
โนนทรายนะครับตอนนี้ปลูกอะไรครับตอนนี้
ปลูกพริกค่ะ
โอ้โหแปลงโนนทรายปลูกพริกนะครับนี่บรรยากาศข้างหลังนะครับดูโอ้โหสุดยอดเลยเรามาเดินดูกันนะครับพี่นภัสสรครับ ข้างหลังเป็นยังไงบ้างครับขอไม้ขอมือหน่อยข้างหลัง โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด ครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้รับสิทธิในการเข้าทำกินตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่นภัสสรครับ
ก็ดีใจค่ะเพราะว่าจะได้ทำประโยชน์ในที่ดินผืนนี้ก็อยากจะฝากให้มี การตลาดก็อยากจะฝากด้วยค่ะจะทำอะไร
ช่วยเหลือ
ให้ดีที่สุดในที่ดินผืนนี้ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะ
โอ้ 10 กว่าไร่เนี่ยนะโอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับดีใจเนาะเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยพริกโอ้โหปีนี้เก็บเกี่ยวโอเคไหม
ใช่ค่ะ ดีใจ โอเคค่ะ
แล้วเรื่องของรายได้ ราคาเป็นยังไงบ้างฮะปีนี้
ราคาก็มีขึ้นมีลงค่ะราคาบางครั้งก็จะขึ้นลงก็ได้รายได้ก็พออยู่ได้ค่ะ
โอ้ โหถือว่าสุดยอดเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยโอ้โหนี่ถังนี้ประมาณกี่กิโลครับเนี่ย
ประมาณ6 โลค่ะ
โอเคนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ร่ำขอให้รวยกันแล้วกันนะครับสุดยอดเลย
ค่ะขอบใจค่ะ
โอเคปะ ไอ สองครับตอนนี้เราก็มาอยู่นะครับกับทางคุณจันหอมเราเลิศนะครับ เป็นประธานสหกรณ์การเกษตรประดู่สโนพัฒนาจำกัดสวัสดีครับคุณจันหอมครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโครงการคอรช
ครับก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ วันนี้เราอยู่แปลงโนนทรายนะครับ วันนี้อยู่แปลงของคุณนภัสสรก็แปลงนี้จะปลูกพริกซึ่งเป็นพริกฮอตนะครับ ผมก็ ปีนี้ช่วงนี้นะครับ ช่วงต้นปีก็
ใหญ่มากเลยเนี่ย
ราคาจะดีมากครับ แต่ช่วงนี้ราคาตกนิดนึงครับผม
โอเค ก็ถือว่า อำนวยประโยชน์ให้กับพี่น้องสมาชิกได้เป็นอย่างดี
ใช่ครับ เพราะว่า จริงๆที่แปลงนี้เนี่ยในฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ส่วนมากจะหลังจากเก็บพริกเข้าฤดูฝนก็จะปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงโคครับ
ครับ
แต่ว่า
ครับ
เมื่อเว้นจากฤดูนะครับทำนาเสร็จก็จะมาปลูกพริก
เรียกได้ว่าทำให้พี่น้องสมาชิกเนี่ยมีรายได้จากการส่งเสริมอาชีพของเรา
ใช่ครับ ก็เป็นการเป็นอาชีพเสริมนะครับ ที่สมาชิกสหกรณ์ของเราในกลุ่มคตชเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับ ซึ่งในพื้นที่เนี่ยก็ประกอบอาชีพหลากหลายครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพริกปลูกผักนะครับ ก็มีสวนยางพารา ซึ่งก็สามารถหมุนเวียนได้
ครับ
ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็อย่างพริกไม่มีราคาก็อาศัยยางพาราครับ ก็ถือว่าพออยู่ได้ครับ
อืม ครับ ก็ในวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทางคุณจันหอมเราเลิศนะครับ ประธานสหกรณ์การเกษตรประดู่สโนพัฒนาจำกัดมากๆครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เรารักสหกรณ์